ทำไมถึงต้องการ
El come mierda checks all the tobacco leaves for the Viviro process.
ตัวหมอนี่นักน่ะไอ สารเลวนี่ มีใบยาสูบและ ใบ
We fuck up the leaves,
พวกผลิตวิ โลน่ะ
we fuck up the cancer drugs,
ถ้าเราพลาดยา รักษามะเร็งก็ตายและทำลายการผลิตของไอ้ล้น
we fuck up Napoleone Pequeño's operation, make him look bad in front of old Uncle Anton.
โลเปน้อยได้ทำให้ มันเสียหน้าในสายตาลุงอันตนของมัน
What a heat. How you wanna do this?
มากันเต็มเลย เอาไง กันดี
We kill soldiers until we find him.
เราจะฆ่าพวกทหารจนกว่าจะเจอตัว มันนะ
And then?
แล้วไงต่อ ล่ะ
And then we kill more soldiers.
แล้วเราก็จะฆ่าทหารเพิ่มอีก
Simple.
I like it.
ง่ายดี ฉันชอบ <laughs> แดนนี่นี่แบบ อึ้งเลยครับ ไป มาภารกิจของคาร่าครับ เฮ้ย นี่มันเอฟเอสบาด้านี่ ใช่ไหม ใช่แล้วเพราะลูกสาวของมันเตโร่นะครับ นั่นแหละ มันก็มีไม่กี่ทางโปรใจเย็น เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปนะครับ หืม
Better watch myself here.
ทำไมอยู่ข้างบนเราไม่ส่องก่อนวะเนี่ย
Sniper on Overwatch.
sniper ซะด้วย เฮ้ย ใครอยู่ใกล้ไหม อืม ว่าจะสอยซะหน่อยครับท่าน มา เป็นกลละเก็บเสียงนะครับ แต่ยิงมากๆแล้วมันจะร้อนเร็วนะครับ เราต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อน รีบขึ้นไปข้างบนครับ เราค่อยสอยมัน ใช่ไหมล่ะทุกคน อ่ะยังไงล่ะ เห็นทันหรือเปล่า ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบอยู่ครับ เพราะว่าจำนวนคนมันเยอะ เราต้องมีสมองครับ ในการบู๊ มันขึ้นได้อีกนะเนี่ย ขึ้นไปอีกเดียว ขึ้น นี่ไง สุดละ พอเราไม่ไหวจริงๆก็ค่อยกระโดดลงนะครับ ท่านว่ามันจะผ่านไปไหมครับ หืมล่วง ยิงผ่านช่อง มันก็เล็กเกินไปนะ ครับจังหวะนี้เราต้องส่องให้เต็มที่ครับ มีที่ไหนอีกไหม
His alarm's too tough to shoot.
อือหือ นั่นไง นั่นคือ ยศสูงกว่าใครเหรอ กระสุนเจาะเกราะนะครับ สอโนริเอกา
That is an engineer.
โอเค ส่องไปเรื่อยๆครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมโอ้ยแต่มีรถถังว่ะ อันตรายแล้วทีนี้ ทีนี้อันตรายแล้ว ถ้ามีรถถัง โอเค ต้องใช้ซูพิโม่ฆ่ามัน โอเคครับ มา ค่อยเป็นค่อยไป เก็บสไนก่อนเลย มา headshot ไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับท่าน เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าต้องไปจัดการตรงนี้ก่อน เฮ้ย เอ้า ถึงรู้ตัวเหรอ แม่สาวน้อย ยังไม่ทันรู้ตัวก็ตายซะแล้ว ไม่น่าเลยนะ อือล่วงครับท่าน ยิงประมาณเกือบห้านัดครับ โอ้ ไม่มีแล้วมั้ง ละมั้งนะ เฮ้ยเราต้องไปเอาฮอ ไปคอปโป้ จัดการมัน เฮ้ยโอ้โหลืมกดกระโดด ไม่เป็นไรครับไปกดสไลด์แทน เดี๋ยวขึ้นทางนี้ก็ได้ เก็บให้หมด มันไม่เห็นแล้วหรอก นอกจากข้างในมันจะมีคนหรือเปล่า อือหือ เอ๊ะแล้วทางไหนมันไปได้อีกเนี่ย ไปไม่ได้หรอ เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะ ไหลเจอคุณสุพิมโบหน่อยเป็นไง อือหือ มันใกล้ไปเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย อันตราย ดับไฟก่อน อือหือ ยังไงดีวะเนี่ย เรียกปืนบอมมาด้วย อือ อันตรายอันตราย ถอยก่อนครับท่าน พันแผลก่อน เอ้ยข้างนอกก็มา อือหือลงไหม ไฟไหม้แต่ไม่ลวงครับท่าน เราต้องขึ้นไปเอาหอข้างบน ไฟ มีใครวิ่งตามไหม เฮ้ย ก็มันนี่ไง โอ้โห หันหลังให้อย่างนี้ก็เสร็จสิครับ หนูคอปเปอร์วิ่งตามมา นี่ไง มี missile เราต้องจัดมันนะครับ ให้เต็มที่ อ๋อ ขอหน่อยเถอะ ลวงครับท่าน มีไหม อืม เละ เขาบอกว่าเละ แล้วอยู่ไหนล่ะ ผมต้องลงไปเก็บของด้วยนะครับเนี่ย เก็บไว้ไว้ขากลับเดียว วิ่งไล่เก็บของด้วยครับ รอหน่อย ฉันกำลังไป
Okay.
โอเค โอเค เดี๋ยวผมรอเก็บของด้วยครับ อ่ะใส่มาหมดแล้วเหรอ อ๋อ ได้ บี พี เอส เอ็ม จี ครับ เฮ้ย ของอะไรเนาะ อืม ใช้ปืนคกได้ <laughs> เรียกปืนคกเหรอนี่ มา ไม่มีคนเหลืออีกเหรอ จัดการตรงนี้กันครับ อ๋อ ตอนแรกเราเข้ามาแล้วนี่ เป้าหมายเสร็จสมบูรณ์ โอเค มาถึงภารกิจแล้วครับ
Get away from me!
อย่าเข้ามานะ
Ah, fuck me, mierda!
ให้ตายสิเวรกรรมชิบหาย
Mierda is right.
พูดถูกแล้ว
You look like shit, hermanito.
เวรกรรมของแกน้องชาย อเลฮันโด มอนเตโล
Hermanito?
น้อง ชายเหรอสุดที่ผ่านมาเราตามล่าน้องชายของแก
You've been hunting your brother this whole time?
เหรอ
Who the hell are you? Why didn't you just tell me?
แก เป็นใครวะ ทำไมไม่บอกฉันตรง
Alejandro, come on.
อเลฮันโด มา เถอะกลับบ้านกันก่อน
We're going home.
Vete pa'l carajo.
ไปตายซะ เอามันทะเลาะกันเหรอ อาเลปล่อยฉัน
Suéltame! Cojones!
บัดซบเอ้ย ไม่
Pasa!
โถ่เอ้ย เอา
¿Qué es lo que te pasa?
เกิดอะไรขึ้นกับแกวะ ปล่อยฉัน อือหือจะเอาอะไรฉีดหน้าวะน่ะ
What the fuck, Ale?
เป็นไรวะอาเล
I'm not going anywhere.
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
I told you before,
ฉันเคยบอกพี่แล้ว
and I am telling you now, I believe in Castillo.
และฉันจะบอกอีกครั้ง ฉันเชื่อในคาติโย
I believe in Viviro and Jose.
ฉันเชื่อในวิวิโลและโฮ เซ่เขาคือผู้มี
He's seen the vision through.
Napoleon el Pequeño is a slave driver.
วิสัยทัศน์ ไอโนเป็นน้อยคือผู้ คุมทาส
He's fucking loco.
มันวิปริตนะ
Says the person trying to kidnap me.
พี่เองนะที่พยายามลักพาตัว ฉัน
You change your name.
แกเปลี่ยนชื่อ
You change your uniform, but you are still a Montero.
เป็นเครื่อง แบบแต่แกก็ยังเป็นมอนเตโลอยู่ดี
And Papa still got a machete up his ass.
ส่วนพ่อ ของ ก็ยังมี
And you are running through the jungle like you did when you were five.
พี่สปาร์ตา อยู่
Except now you kill people and you call yourself, what is it?
อืม พี่เอสปาดานะครับ
A spike?
แล้วก็เรียกตัวเองว่าอะไรนะ
A sword.
ดาบอลังการเหรอ
How clever.
โอ้โห เจ๋งเป็นบ้าเลย
What? You are going to stab me now?
อะไร พี่แทนฉันเหรอ
Papa is sick.
พ่อกำลังป่วยนะ
I don't care.
ฉันไม่แคร์
Papa gave up on me a long time ago and you know it.
พ่อหันหลังให้ฉันมานานแล้ว พี่ก็รู้
Family's a bitch,
ครอบครัวแม่งห่วยแตกว่ะว่า
no?
ไหม
That's what I hear.
ได้ยินมาแบบนั้นน่ะ
We should split up.
เราเคยแยกกัน
Not a word about this to Papa.
ห้ามให้ พ่อรู้เชียวนะ <laughs> มาให้มอนเตโลครับ รู้ครับ ว่าเรามาทำภารกิจนี้ เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจครับอ๋อตกลง เอสปาต้ามัน จะมาหาลูกชายเอ้ยจะมาหาน้องชาย เหมือนน้องชายมันไปแบบร่วมกับคาติโยครับ คาติโย มันจอมบงการทุกอย่างจริงหวัดดีโอล่าสบายดีไหม
Hola. You good?
ดี
I never thanked you for helping me track down Ale.
ฉันยังไม่ได้ ขอบคุณที่แก ช่วยฉันตามล่าอเลฮานเลย
Wasn't exactly honest with you.
ฉันไม่ได้บอกแกตามตรงเท่าไหร่
All good.
จิบ จอยนะ
Just glad I know the real story.
แค่รู้ว่าความจริงตอนนี้ก็ดีแล้ว
I was worried you wouldn't help if you knew my brother was military.
ฉันกลัวว่า แกจะไม่ช่วย ถ้ารู้ว่าน้องชายฉันอยู่ในกองทัพ
He's
มาเป็น
a traitor.
คนทรยศน่ะ
See,
อืมแต่ก็ยังเป็นครอบครัว
but he's still family.
Come back to camp soon.
เดียวกันนะ กลับมาที่ ค่ายเร็ว
We got more work to do.
เรามีงานต้องทำอีก ยังมีอีกเหรอ ขอจัดการตรงนี้กันเลยครับ เฮ้ยฉันบอกพวกมันไม่ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพังจะพัง โอ้โหโว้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 อันตรายมากครับ อืมถึงจะพังกันเลยเหรอ อืมเนาะ ลายป้ายโฆษณาด้วยป้ายโฆษณาก็ไม่ล้มอีก อันนี้มันจุด checkpoint ปะเนี่ยไม่ใช่ดิ ไม่จุด checkpoint ก็ไปดีกว่าครับเออ เราไปตามจุดภารกิจดีกว่า เนี่ยอยู่แค่นี้เอง ไป อะไรเมตรครับโอ้โห เครื่องกำลังพังแล้วครับ เครื่องบินกำลังจะพัง เราถึงแล้ว เดี๋ยวตอนเราถึงนี่เรากระโดดร่มเลยนะครับ อืม เพราะในค่ายมันก็สามารถเรียกฮอมาได้อีก ไป ลาก่อนฮอตัวน้อย ไปสิครับจังหวะนี้ เราต้องยกซ้ายยกขวาครับจะเพิ่มความเร็วให้เราเล็กน้อย อื
Did they take?
อ อ่าพอถึงฮอ ปุ๊บ
Doesn't matter, they're our people.
กลายเป็น มุมมองบุคคลที่สามเลยครับ มาเข้า ในเรื่องต่อเลยเราต้องช่วยพวกเขาออกมาอีกครั้งกันพ่อ
How many times are we gonna bail them out, Papa? When does it end?
เมื่อไหร่มันจะจบ
Camila, this is family.
คามิล่านี่ครอบครัวนะ
I say we cut our losses.
ฉันว่าเรายอมเสียไป
Well, you don't get a say because this isn't your fucking camp.
เยอะแกไม่มีสิทธิ์พูดจา แบบนั้น นี่ไม่ใช่แคมป์ของแก
What's going on? Jose got our people.
เกิดอะไรขึ้น
He's gonna hang them in Verdera Square.
โฮเซโดน่ะ มันจะแขวนคอพวกเขาใน จัตุรัสโบลิน่าความผิด
Their own fucking fault they got cut.
No,
พวกนั้นเอง
it's your fault.
ไม่ใช่ความผิดแกต่าง หาก
How many times have I told you they need to learn what it is to be a guerrilla from us?
พวกนั้นต้องเรียน รู้วิธีของกริยาจาก เรา แต่แกแกไม่เคยฟัง
But you, you never listen. To get faith,
ความไว้ใจต้องแลกด้วยความ
you have to give it.
ไว้ใจ
I don't like it.
ฉันไม่ชอบเลย
So what?
แล้วไง
We're just going to leave them behind?
จะทิ้งพวกนั้นไม่ดื้อๆเลยเหรอ
Mierda. You know what that's like.
เวนฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นดี
Small pack.
ทีมเล็ก
Us five.
เราห้าคนบุกเข้าไป
We go in, grab our people, kill whoever gets in our way.
พาคนของเราออก มาฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า
Jose's going to our military.
โฮเซ
We will need eyes on them.
คนกองทัพ มีอยู่ทั่วน่ะ
Well, the, the church got a bell tower.
ต้องมีคนคอยดูต้นทาง
You can see everything from there.
อืม ที่โบสถ์นี้มองเห็นทุกอย่างได้ จากตรงนี้น่ะ
Stay the night in the tower before the execution.
ไปค้างแรมที่หอคอยก่อนนะ
Don't want anyone seeing you get up.
อย่าให้ใครเห็นแกขึ้นไปหรอก
Got just the thing for you, hero.
ฉันมีอะไรให้แกฮีโร่
Philly rifle with a high-power scope.
ไรเฟิลฉบับฟิลลี่พร้อม กล้องเลนกำลังสูง
I'll plant the gun.
ฉันจะเอาปืนไปซ่อน
Miguel, me, and Camila at the square.
มิเกล ฉันและคามิ ล่าจะประจำ
Philly waits at the radio tower.
จัตุรัสฟิลลี่รออยู่ที่หอวิทยุ
And
และ ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือล่ะ
no cell phones.
โอเค มอนเตโล
Perros hasta el final, Camila.
กระจายงาน คุณครับมอนเตโลจนวันตายคามิล่า พระอาทิตย์ตกดิน โอ้โห ชื่อตอนครับ
I'm telling you.
อย่างเท่ ได้กลิ่นไหม นั่นคือกลิ่นของสิ่งที่เร้าใจที่สุดในชีวิตแกเลย นะ
I'm telling you. Alvaro is in trouble.
ไปครับ โอ้โห เราไปเอาเครื่องบินดีกว่าอย่างนี้ โอ้เย่ได้นี่ เฮ้ย บอกมันจะให้ missile เรา
Care if I told you
อืม มา โหขาดอีกว่ะ
Because you slept with them. Wake up.
ไหน
Wake up?
ไหนฟิลลี่ ฟิลลี่บอกจะให้ของเรา
Washing my underwear and face in the same bucket, waiting to fight for our freedom?
Good to see you, Danny.
Why?
Okay, okay.
เอ้าฟิลลี่มันอยู่ไหนวะ
Just don't let him sidetrack what you came here to do. That's all I'm
อันนี้มอนเตโล
I came here to escape my mother. Found another one.
อื ม นี่คือเห็นความมัน โอ้โห มีคนเล่นดนตรีให้ฟังด้วย เฮ้ย อย่างเท่อะ โอ้โห เสียงใช้ได้อยู่ครับ ไอ้ที่มายืนตอนไหนเนี่ย ป้าป้าป้า เดี๋ยวฟิลลี่ก็เอาของให้เราเองครับ เราไปเครื่องบินดีกว่าป่ะ ได้รีบพุ่งตรงไปเลย มึงตรงไปหาเครื่องบินเลยครับ อื้อหือ เรียกมาครับเพิ่มความเร็ว เพราะว่าเราไปถึงปุ๊บเราไม่จอดครับ ผมจะกระโดดทิ้งเลย กระโดดทิ้งเครื่องบินนะ ใช่หรือเปล่า มาดูกันนะครับ ไปเลย แดนนี่ สู่ความเมืองว่างไกลโพ้น ทำลายเผด็จการ เพิ่มความเร็วเล็กน้อยครับ หันไปดูรอบๆก็ได้นะครับ วิวทิวทัศน์ต่างๆ ของโลกฟาคาย เข้าเขตโลซาเนีย อันดับห้า กำลังบุกรุกพื้นที่ ได้เลยครับ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะเฮ้ยแต่พูดถึงนี้เถอะมันแจ้งแต่เราอย่างนี้เราก็ เสียวไอ้นี่เหมือนกันนะ อากาศยานอว อากาศอ่ะ มันจะสอยเครื่องบินเราได้นะครับเป็นปืนใหญ่ เอาง่ายคือเราต้องไปยึด checkpoint ให้หมดก่อน เราถึงจะบินได้อิสระ เพราะว่าเขตมันจะใหญ่มากเหมือนตอนนี้ไงครับ เหมือนตอนนี้ไงครับลงหมดแล้วจังหวะนี้
Carlos,
เฮ้ย
near the church.
ต้องออกต้องออกต้องรีบออก โห
Miguel, where's Carlos?
มิเกลคาร์ลอสอยู่ไหนล่ะเขายุ่งอยู่
Can you get to the bell tower?
แกไปที่หอคอย ระฆังได้ไหมคิดว่าได้นะ
I think so. I left the rifle up there for you.
โอเคฉันวางไรเฟิลทิ้งไว้ให้แก
Don't let the soldiers see you.
อย่าให้พวกทหารเห็นแกเขาล่ะ
Okay.
เอาไรเฟิลครับ
Suerte, my friend.
โชคดีเพื่อน มิเกล ไปเลย ไปอย่างเงียบๆเพราะมันคงไม่มีใครเห็นหรอกนะ เฮ้ยของเท่าขึ้นบนหลังคานี่ก็ดีเลยครับ เฮ้ยขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมโอ้โหไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ย เลือดเราลดอยู่นะก่อนหน้านี้ครับยังไม่ได้เพิ่มเลือดเลย โอเค อืมเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นดิวัยรุ่น โอ้โห มันบอกว่าไม่ให้ใครเห็นไม่ใช่เหรอวะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ต้องรีบขึ้นไปรีบขึ้นไป โอ้ใจเย็นดีนะมันยังไม่เห็นเรา กุญแจของหอคอยระฆัง หายไปโอ้โห เราต้องไปเอาข้างล่างอีกเหรอ ใช่ป่ะ เราต้องไปหากุญแจเหรอ ได้สิ มันต้องอยู่จากผู้คุมพวกนี้แหละ เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ มันกำลังจะเดินมา สวัสดีชาวโลก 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 ไหนอยู่ไหนกัน อะไร รีบวิ่งมาเหลือเกินนะ เฮ้ยได้กุญแจแล้วโอเค ทำดีมากแดนนี่ ไปต่อเลยครับ ต้องงี้สิ เร็ว ผมคิดว่าภารกิจจะล้มเหลวซะแล้วครับเพราะว่ามัน แนะนำมันไม่ให้ใครเห็นครับมันไม่อยากให้ใครเห็น ฉันต้องขึ้นไปบนนั้นโดยไม่ถูกตัวพจน์ไม่งั้นแผนพังแน่โอเค <laughs> ดีนะเรายังฆ่าพวกมันได้ ฆ่ามันเร็วมันเลย ไม่ถือว่าเป็นการตรวจพบนะครับเพราะมันไม่ได้แจ้งใครถึง เราฆ่าคนที่รู้เท่านั้น ใช่ไหมแดนนี่ อืมนี่เพลงเคารพธงชาติปะครับเนี่ย <coughs> ต้อนรับ ตู่ศักดิ์สิทธิ์ตู่ภพธรครับ เอามาต้อนรับตู่ภพธรครับ ไม่ไม่ใช่ เรียกนักโทษขึ้นใช้ sniper เล็ง
We are in position.
เราประจำตำแหน่งแล้วโอเคหัวหน้าฉันอยู่นี่ฉันจะติดเครื่องรอไว้โชคดี อ๋อ
Caray, Jose.
เห็นตัวโฮเซ่ แล้ว
Don't shoot until I say.
อย่าเพิ่งยิงจนกว่าฉันจะบอก
Hello, Yarans!
สหายยาลา
You honor me today with your presence,
การมองของท่านเป็นเกียรติแก่ฉัน
just as I
และฉันก็มาเพื่อให้เกียรติท่าน
you with mine. These are the fake Yarans, and they have no place here
คน พวกนี้คือยา ลานปลอมและไม่มีที่สำหรับพวกเขา ในดินแดนสวรรค์ของเรา มันได้ตัวฮาริฮันโดไอ้บ้าเอ้ย
as punishment for their crimes.
การ ลงโทษสำหรับความผิดของพวกมัน คือต้องถูกแขวนคอ จากปากกระบอกปืนอันยิ่งใหญ่ของยาลา อันนี้คนที่พูดอยู่คือลูกของคาติโยนะครับเอาไงกันต่อดีคาร์ลอสคาร์ลอส เสียงระฆังดังด้วยครับเอา ไม่ยิงล่ะเวนเอ้ย เอา ปืนด้านอีก เอาแดนนี่ แดนนี่ อืม ไปไป โห เดินหน้าเดินหน้าไป เฮ้ยระวังเออ
Casi te pierdo, cabrón.
เกือบเสียแกไปแล้วไอ้เด็กเวน เอายังไงล่ะ
You idiot!
บนหอคอยนั่นไอ้พวกโง่
Oh, fuck.
โอ้ชิบหายแล้ว อือหือมันอัดแดนนี่เลยวะ เอามันติดระเบิดมา เฮ้ย อือหือ เมื่อกี้ ไอ้ปาด้าต้องตะโกนเรียกว่าพ่อเลยครับ พอเมื่อกี้มาเตโลมันแบบโหสมเป็นลูกผู้ชายมากอะแบบเอาระเบิดติดตัวเงี้ยแล้วก็ปล่อยลูกทิ้งไว้ข้างทาง เพราะว่าระเบิดมันติดมากับลูกของมันอะ
Ali's gonna die here. We need to move.
ฮาเลจะตายที่นี่ถ้าเราไม่รีบไปเอปาด้า
I got, I got
ฉันเอาอยู่แก ป้องกันให้ด้วยเข้าใจนะ
You cover me, understand?
เฮ้ยสถานการณ์คับขันวะ